ออีจี
จออีจี
จออีจี
อีกตัวดออี
ตออีดี ตออาตา
ตออีตี
ตออีตี
อืม ผออี
หออีหี
ผออีผี
พออีผีเดินมา
ใช่ สออีสี
สออีสี ฮาสี
อืม ทออีที
ฮออีซี
ออี
ฮออีปี
ออี
ฮออีฮี
ออีอี
ออีอี
ชออีชี
ชออีชี
นออี
นออีนี
ผออี
พออีผี
พออี
พออีพี
มออี
มออีมี
วออี
วออียี
ยออี
ยออียี
ลออี
รออีลี
โอเคอ่ะข้างล่าง นออานา
นออานา
ทออีที
ทออีทีฮา
นี่ นาที
นาที
นี้ทออาทา
ทออาทา
ทออีสี
ทออีสี
ทาสี
ทาสี
มีสองคำผออีผี
พออีผี
มออามา
มออามาผีมา
รวม มา สออีสี
ตออีสี
ดออาดา
ตออาดาฮาสี
สีดา
สีดา
สออาสา
สออาสา
มออีมี
นออีนี
สามี
สามี
กออีกี
กออีกี
ลออาลา
รออาลา
รวมเป็นกี
กีฬาสี
โอเค มออีมี
มออีมี
ยออายา
ยออายา
มี
มีนา
มออีมี
มออีมี
นออานา
นออานา
มี
มีนา
ทออีที
ทออีที
วออีวี
วออีวี
ทีวี
ทีทีวี
ฟออาฝา
ฝออาฝา
ชออี
ชออีชี
ฝา
ฝาชี
โอเค
อ่ะ
อืม หมดแล้วอ่านเองได้ไหม
เอา
อ่านเองได้ไหม
อะไรอะ
หืม
อะไรอะ
อ่านเองได้ไหมลูก
ทำอ่านได้ไม่ได้อะ
อ้าว